กองทัพบกได้จัดทีมวิทยากรรณรงค์ปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดิน เพื่อออกบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยตลอดทั้งความเสียสละของบูรพกษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันจำนวน 13 ชุด
ในทั้งประเทศนะครับ ตามที่วิทยากรชี้แจงไปก็คือในเรื่องของ เรามีทั้งหมด 13 ทีมทั้งประเทศ ในส่วนของ 17 จังหวัดภาคเหนือ ของกองทัพที่ 3เนี่ยเรามีทั้งหมด 2 ทีม 17 จังหวัด ทีมผมเนี่ยดูแลหมด 9 จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็มีทีม B ดูแล8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน
วันนี้ผมเองในฐานะที่เป็นผู้แทนของพวกเรานะครับ ชาวอำเภอบรรพตพิสัย ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทางกองทัพภาคที่ 3นะครับ ที่ได้กรุณา จัดทีมวิทยากรนะครับ มาบรรยายให้ความรู้ ในเรื่องของ อุดมการณ์ความรักชาติ ปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดิน
เพียงแค่เราทำความดี เหมือนกับการทานข้าว ทำความดีเหมือนกับการที่เราหายใจอยู่ในทุกวันนี้ และในโอกาสต่อจากนี้ไป ผมจะขอนำทุกท่าน ได้หวนรำลึกถึงเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของแผ่นดินนี้ ที่ผ่านกาลเวลา ผ่านยุคผ่านสมัย ราชวงศ์ใดจะรั้งแผ่นดินก็หาสำคัญไม่ ขอเพียงให้สยามได้ปกครองโดยสยาม นี่คือถ้อยคำของบรรพชนที่ฝากพวกเราให้ดูแลแผ่นดินต่อจากพระองค์ท่าน ความเสียสละของบรรพชนไม่ได้มีเฉพาะชายชาติทหารเพียงเท่านั้น หากแต่มีสตรีนางหนึ่ง ที่ยอมเสียสละให้แผ่นดินนี้ ยอมเสียสละความสุข ความสาว และแม้กระทั่งชีวิตของ
ความชอกช้ำที่ต้องถูกกระทำย่ำยีทั้งร่างกายและจิตใจ ยอมตกเป็นองค์ประกัน อยู่ในดินแดนที่มีแต่ผู้คนเหยียบย่ำในศักดิ์ศรีของคนไทย
วันนี้มึงทำกูเลือดนองแผ่นดิน วันหน้า กูจะมาทวงคืน
เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เพื่อนำอดีตมาแก้ไข มิให้มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
เพราะเราคือพี่น้องกัน เกิดมา ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน
เป็นทหารปี
เกิด
2525 ได้ขึ้นไปรบที่จังหวัดสุรินทร์ ปกป้องแผ่นดิน
ลืมคิดไปว่าสิ่งที่เราแผ่นดินที่เราอยู่นั้นนะครับเราอยู่บน ซากปรักหักพังนะครับอยู่บนซากศพของบรรพชนของพวกเราเพราะนั้นก็อยากจะฝากพวกเราทั้งหลายการกตัญญูรู้คุณนะครับของชาติของแผ่นดินของบรรพชนนั้นจะทำให้ชีวิตพวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสำหรับผมก็ขออนุญาตพูดคุยนะครับไว้เพียงเท่านี้ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่จะให้ทางอำเภอบรรพตพิสัยนะครับได้ รับใช้หรืออะไรนะครับทางทีวีกรก็ดีที่มานะครับในวันนี้อาจจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยนะครับอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ในเรื่องของสถานที่ก็ดีนะครับหรือว่า ในส่วนของผู้เข้าชมก็คิดว่าสถานที่จำกัดนะครับเราก็จัดผู้ชมได้พอสมควรอาจจะไม่มาก ไปมากกว่าที่อื่นนะครับแต่เราก็เน้น นะครับในส่วนของผู้นำทั้งอำเภอนะครับไม่ว่าฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น นะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับพวกเราก็จะ นำสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้นะครับไปขยายผลในพื้นที่ของพวกเรา ต่อไปนะครับขอบคุณครับ